ดาวพฤหัสย้ายอีกแล้วครับครั้งนี้ย้ายวันที่ แปด พฤศจิกายนถึงวันที่ แปด เมษายนปีหน้าเลยครับชาวลัคนาราศีเมถุนจะเป็นอย่างไร ดาวพฤหัสย้ายในรอบนี้นะครับก็จะย้ายวันที่ แปด พฤศจิกายนครับแล้วก็อยู่ยาวไปจนถึงวันที่ แปด เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะก็คือข้ามปีเลยว่างั้นเถอะนะชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับก็จะมีผลกระทบในเรื่องของช่องความเจริญอ่าฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยใจชื้นขึ้นมาเลยนะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่ส่งผลหรือมีความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรู้มีความหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อการให้ประโยชน์กับคนอื่นนะการช่วยเหลือคนอื่นนะครับอะไรอย่างนี้นะเน้นค่าเข้ามาในช่องความเจริญนะที่ตำแหน่ง สองนาฬิกานะครับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้านะครับโดยเจริญก้าวหน้าจากอะไรก็จากความรู้และสติปัญญาของคุณนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณนำความรู้และสติปัญญาของคุณเนี่ยออกมาแสดงนะก็จะนำพาให้คุณเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไว้วางใจเรานะครับแล้วก็ชื่นชอบด้วยพร้อมทั้ง พร้อมจะสนับสนุนเราในหน้าที่การงานหรือในเรื่องที่เราทำนะใครบางคนอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็อาจจะได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่ก็ได้ใครบางคนทำงานก็อาจจะได้รับการสนับสนุนกับจากเจ้านายหรือผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่งหน้าที่เหนือกว่าแบบนั้นนะครับใครที่ทำงานสายราชการช่วงเวลานี้เนี่ยน่าจะเป็นฤดูผมเรียกฤดูถูกป่ะไม่รู้นะถ้าผิดพลาดก็ขออภัยใครทราบข้อมูลจริงๆก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับแปลว่าอะไรครับหมายถึงว่าเป็นช่วงเวลาที่มีการโยกย้ายใช่ไหมช่วงเวลาที่พิจารณาในการปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับถ้าเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะที่จะได้เลื่อนตำแหน่งนะก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะได้รับข่าวดีเฮงๆแน่นอนนะทีนี้ตรงนี้เนี่ยคือภาพรวมนะทีนี้ผมจะพูดถึงรายละเอียดที่เจาะลึกลงไปอีกใครฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลยนะที่ไม่ได้ปิดก่อนหรือว่าเลื่อนไปก่อนเพราะว่าผมจะบอกแบบลึกลงไปอีกนะดาวพฤหัสเนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่งตรงนี้เนี่ยคำว่าตำแหน่งที่ผมพูดถึงเนี่ยผมหมายถึงตำแหน่งสองนาฬิกานะเรารู้จักนาฬิกาอยู่แล้วใช่ไหมสองนาฬิกาอยู่ตรงไหนนะเชื่อว่าทุกคนรู้นะครับถ้าในช่องช่องนี้เนี่ยบาร์โค้ดชีวิตของเราเนี่ยมีเลขด้วยนะก็แปลว่ามันจะเกิดการ action กันกับดาวพฤหัสนะเกิด action อะไรได้บ้างนะมาฟังกันเลยอันแรกเลยก็คือว่าใครมีเลขศูนย์อยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยก็จะเกิดห้าสิบนะห้าสิบแปลว่าอะไรครับแปลว่าเก่งเรื่องยากคืออะไรที่คนอื่นเขาทำไม่ได้นะเราเนี่ยทำได้นะแล้วเราก็ทำได้ดีด้วยนะครับชนิดที่เรียกว่าคนอื่นเนี่ยจับไม่ได้ไล่ไม่ทันคือเลียนแบบเราไม่ได้ว่างั้นเถอะนะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี่คือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะแล้วก็จะดียาวตั้งแต่ แปด พฤศจิกายนไปจนถึง แปด เมษายนปี หกห้า เลยนะบางคนไม่มีเลขศูนย์อ่ะมีเลขหนึ่งทำยังไงนะบอกจานไม่มีเลขศูนย์อ่ะมีเลขหนึ่งนะโอ้ยอันนี้เรียกว่าต้องดีมากๆอีกเหมือนกันเพราะว่าอะไรครับห้าหนึ่งเนี่ยมันคือคู่มิตรกันและที่สำคัญ ห้าหนึ่งเนี่ยยังหมายความว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยซึ่งก็สอดคล้องกับที่บอกมาไอ้อย่างนี้เนี่ยผมเรียกว่าสิงเลยนะสิงคือสิงผู้ใหญ่เลยเกาะติดไว้เลยนะอ่านอนเฝ้าได้นอนเฝ้านะเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้อะไรดีๆจากผู้ใหญ่สูงมากนะห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับเป็นคู่อุปถัมภ์นะผู้ใหญ่อุปถัมภ์ต่อไปครับถ้าไม่มีหนึ่งไม่มีศูนย์ล่ะเกิดมีสองเป็นยังไงนะมีสองเราเรียกว่าห้าสองนะแปลว่าคู่ศัตรูนะหรือว่าชื่อคู่เนี่ยเราเรียกว่าคู่ต้นร้ายปลายดีนะก็อาจจะมีอุปสรรคหน่อยนะคือเขาเรียกอะไรผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะทดสอบความตั้งใจหน่อยนะเคยดูหนังจีนไหมดันด้นไปหาอาจารย์น่ะนะแล้วอยากที่จะให้รับเป็นศิษย์น่ะนะอาจารย์เนี่ยไม่ได้ตกปากรับคำแล้วก็รับเลยเหมือนสมัยนี้ใช่ไหมจ่ายเงินแล้วก็เรียนได้เลยนะสมัยก่อนเนี่ยต้องดูแววก่อนนะไอ้นี่มันเอาจริงหรือเปล่านะมันเอ่อเหลาะแหละไหมอ่าบางคนเนี่ยถึงขั้นต้องพิสูจน์ตัวเองทำไงครับขอผมคุกเข่าตรงนี้ครับถ้าผมไม่ได้รับการรับรองเป็นศิษย์นะผมจะไม่ลุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแบบนั้นนะห้าสองก็อารมณ์แบบนั้นเลยนะคือมีอุปสรรคให้เราต้องทดสอบนะแต่ว่าถ้าเราผ่านมันไปได้นะก็จะได้รับความสำเร็จในอนาคตนั่นเองนะครับต่อไปครับถ้ามีเลขสามล่ะนะเลขสามเนี่ยเขาเรียกว่ามีห้าสามนะห้าสามก็แปลว่าคู่อภิสิทธิ์นะคืออยู่ๆเนี่ยเออผู้ใหญ่ก็ให้อภิสิทธิ์พิเศษเฉยเลยนะโดยที่เออไม่ได้ไปเอ่อดิ้นรนอะไรมากมายนะอันนี้ก็เป็นคู่อีกคู่หนึ่งที่ดีเหมือนกันมันเป็นคู่สมพลไงนะสมพลแปลว่าอะไรรักกันชอบกันอะไรอย่างเงี้ยนะเอาคิดง่ายๆภาษาง่ายๆแล้วกันนะไม่ต้องไปใช้ภาษาอะไรที่มันตรงตามตำหลบตำรายากเกินไปนะใครรู้ก็ดีนะครับนะแต่ใครไม่รู้เนี่ยผมอยากจะสื่อสารกับเพื่อนๆนะหรือว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคุณผู้ดูนะครับที่ไม่ได้เรียนเรื่องทางด้านโหราศาสตร์มาก่อนนะแต่ว่าเอาคลิปนี้มาเป็นไกด์นำทางนะหรือว่า จี พี เอส นำทางชีวิตได้นะครับห้าสามนี่ก็ถือว่าดีนะห้าสี่ล่ะครับห้าสี่ก็แปลว่าคู่สติปัญญาครับก็จะได้เรียนรู้นะครับจะได้พบปะกับครูบาอาจารย์นะได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดนะได้ศึกษาในเรื่องดีๆนะแบบนั้นนะครับส่วนห้าห้านะครับแปลว่าคู่คุณธรรมนะครับแหมช่วงนี้เนี่ยคุณจะเป็นคนที่จิตใจดีนะเขาเรียกว่ามีเมตตาธรรมสูงนะคือสะสมเมตตาบารมีนะเห็นอะไรใครว่าอะไรนะใครตบหัวนี่ไม่โกรธนะ <laughs> นะโกรธเปล่าไม่รู้นะอันนี้พูดเล่นนะให้เข้าใจนะแปลว่าคุณธรรมสูงนะเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคือเข้าใจเขานะบางทีเขาโวยวายใส่เรานะยังเข้าใจเขาอีกนะมองโลกในแง่ดีนะโอ้ยเขาอาจจะเครียดนะไม่เป็นไรนะช่วงนี้นะมันก็โควิดเอ้ยนะการทำมาหากินมันก็ลำบากนะเราก็อย่าไปถือสาหาความเนี่ยอารมณ์แบบนี้เขาเรียกอารมณ์ห้าห้านะอารมณ์เย็นนะต่อไปนะครับห้าหกนะแปลว่าผู้สุขสบายนะถ้าคุณมีเลขหกอยู่แล้วห้ามาเจอแบบนี้นะก็แปลว่าช่วงนี้เนี่ยคุณเนี่ยจะคิดอะไรอยู่ในกรอบคือไม่อยากทำอะไรที่เสี่ยงนะเขาเรียกว่าอยากอยู่นิ่งๆนะโอเคแล้วตอนนี้ happy happy ดีอยู่นะไม่ได้มีอะไรเดือดร้อนนะไม่ดิ้นรนเพิ่มอะไรอย่างนั้นนะนะเขาเรียกว่าคู่สุขสบายนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเกิดเจอเลขเจ็ดล่ะนะก็เป็นห้า ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดห้า เนี่ยเราเรียกว่าคู่ขัดแย้งต่างวัยนะก็แปลว่ามีปัญหาขัดแย้งกับผู้ใหญ่ได้นะเพราะฉะนั้นเข้าใกล้ชิดผู้ใหญ่แล้วนะแล้วรู้ว่าตัวเองมีห้าเจ็ดเนี่ยสงบปากสงบคำผมพูดไว้เลยหรือเวลาผู้ใหญ่พูดอะไรเนี่ยอย่าไปต่อปากต่อคำท่านนะถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีเนี่ยเรารู้ว่าสิ่งที่ท่านพูดผิดเราก็ไม่ได้ไปผ่ากลางปล้องเข้าใจป่ะคือเราต้องมีวาทศิลป์นิดนึงเออท่านครับเออคุณพ่อครับเออคุณแม่ครับเออจากที่ผมรู้มาเนี่ยเออมันอาจจะมีข้อมูลอีกแบบนึงนะครับเป็นอย่างนี้นะครับเออเนี่ยมันมีการเกริ่นนำมันมีการแบบคือค่อยๆอ่ะเข้าใจป่ะคุณเข้าใจไหมถ้าเกิดคุณฟังแล้วผิดคุณเอ้ยไม่ใช่พ่อไม่ใช่แล้วแบบนั้นอะผิดเอ้ยเนี่ยจำมาผิดผิดนะดิโอ้เป็นไงครับท่านก็ขึ้นใช่ไหมคนเรานะเออเขาก็เรียกว่าอะไรอ่ะเขามีตัวตนอ่ะนะเขามีอีโก้นะไม่ผิดนะเราเองเราก็มีใช่ไหมครับคือใครล่ะครับที่มันสมบูรณ์แบบผมก็ผิดนะบางทีผมก็พูดผิดบ้างอะไรบ้างนะคุณผู้ชมก็ให้อภัยกันนะครับก็อย่าไปกด unlike นะกดไลค์ไว้นะดีแล้วนะครับแบบนั้นนะเนี่ยก็เป็นตัวอย่างนะครับทีนี้ถ้ามีเลขแปดนะครับก็จะเจอกับห้าแปดนี่ห้าแปดเนี่ยเขาเรียกว่าคู่เอ่อเล่ห์เหลี่ยมนะแปลว่าเอ่อมีมันสมองที่เป็นเลิศนะคือครูบาอาจารย์เนี่ยเจอกับศรีธนญชัยนะบางคนบอกศรีธนญชัยคืออะไรวะนะเก่าเกินไปแล้วอาจารย์คือไม่รู้จักอะนะอ่ะขงเบ้งรู้จักไหมขงเบ้งนะอ่ะถ้าขงเบ้งยังไม่รู้จักอีกเออเอาเป็นว่าอะไรดีอะไรดีวะอ่ะไอน์สไตน์แล้วกันนะคือพูดง่ายๆว่าฉลาดอะว่างั้นเถอะนะคือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งเจออะไรแล้วเนี่ยก็แก้ได้นะคือโจทย์ยากอะไรมาเนี่ยคือไขไขความลับได้หมดแบบนั้นนะแต่ระวังนิดนึงนะครับแก้ปัญหาให้คนอื่นได้เยอะๆนะแต่ว่าปัญหาของตัวเองเนี่ยบางทีก็แก้ไม่ทันแก้ไม่ได้ก็มีนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงอ่ะต่อไปนะคือเก้านะเลขเก้าถ้ามีห้ามาเจอเก้านะย้ายมาแล้วมาเจอเก้าในบาร์โค้ดชีวิตเราแบบนี้นะเขาเรียกว่าเอ่อคู่ปาฏิหาริย์นะเขาเรียกว่าโหเจออะไรที่เหนือความคาดหมายนะอย่างเช่นบางคนนะได้ไปเจอครูบาอาจารย์นะบางคนเนี่ยก็ได้ไปเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าบางคนก็ได้ไปเจอสิ่งที่คาดไม่ถึงนะแต่เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดีนะไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงทั้งหมดนี้เนี่ยต้องไปดูว่าในบาร์โค้ดชีวิตของเราเนี่ยมีเลขอะไรอ่ะพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยบางคนก็บอกว่าอ้าวแล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงนะเออว่าฉันมีเลขอะไรอยู่ในนั้นนะโอ้ยง่ายมากนะเพราะว่าที่ช่องของเราเนี่ยเรามีแอปเป็นของตัวเองนะชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตชื่อเดียวกับช่องเลยก็ add ไลน์ แอดนะแอดซินแสจากนั้นนะครับก็กดผูกดวงในปุ่มเมนูนะแล้วก็ใส่โค้ดว่า สี่ห้าหก ทำไมต้องใส่บางคนบอกไม่ใส่ได้ไหมไม่ใส่ก็ได้นะก็จะใช้ได้ฟรีเจ็ดวันแต่ว่าถ้าใส่ครบถ้วนก็จะเริ่มต้นใช้ได้ฟรีสามสิบวันเลยทีเดียวนะครับก็ดูกันไปยาวๆนะแล้วก็ในนั้นก็จะมีรายละเอียดนะครับสามารถที่จะเพิ่มวันได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้แถมถ้าใครใช้แล้วเข้าใจระบบเนี้ยเผลอๆจะมีรายได้จากระบบด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะไปเพิ่มเพื่อนนะใน ไลน์ นะครับแอดซินแสแล้วก็ไปทดลองใช้กันได้ฟรีเลยถ้าไม่ชอบนะครับระบบจะตัดเองไม่มีการตัดเงินอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้เราไม่ได้ขอชื่อไม่ได้ขอเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้ขออีเมลไม่ได้ขอบัตรเครดิตไม่ขอบัตรประชาชนไม่มีข้อมูลพวกนี้ผมตัดเงินคุณไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่มีระบบไหนในโลกนี้หรอกครับที่มันตัดเงินได้จากการใส่แค่วันเดือนปีเกิดนะครับอันนี้ก็ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเราอยากเห็นคุณมีสติทุกวันครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ at Galaxy App เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา